ความไต่เตียน ไต่เตียนไต่กบกูไต่ขึ้นหมู่พาลาไต่เตียนไต่กบสวงไต่ขึ้นหันจ้องคำ ผีชอดผีชอดเย้าผีสู้ลงเมื่อเปียคงเกจูปอเม กว่าตั้งน้ำคือไรขี่เฮือเสียงกว่าตั้งลอยคือไรขี่วัวแรงคำจังจาวินขึ้นกว่าสายรวมเลยตา สาธุสาธุสาธุ ความเติงหากุ้งสิบป้าคา หนึ่งเติงยึงว่นกุงเจ้าวุนอย่าพาลาสองลาเพเกจู เจ้าตั้งสองปอเมสามสามกองปิตากาบสี่สินสีหน้าห้าป้า ห้าอาหลงบอกโวคำหกนางผีหกคงสู้จริงตา เจ็ดนางสู่ชะตาแปดสินแปดเจ้าลบจอม เก้ากุงต่อเก้างาปาสิบพระเป็นเจ้าสาธุสาธุสาธุ ความลองหมอก ออกาซาออกาซาออกาซาข้าจังมีดังตาหน้าตานำลายสำยุกลูกับอาบฮอดเจ้ายตนาตันลวัง อันเป็นเหี่ยวปานขาวเขียวหลูหอมปองเสียงเสียง อาโจปันเดียวปันลื่นนาเพขึ้นเฮอกลางชาลอดขวา หไรฮอด ถึงอามาตาตีเต็งเวงแสงเวงคำสาธุสาธุสาธุ